สบายดีสุคน
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้มาอยู่ในซ่องของภรรยาเมีย
สบายดีทุกคน
<laughs> เจ้คำนั่นเองเนาะทุกคน
สีมา ใส่ขี่จิโร่ซื้อจิโร่นี่
เพิ่นมีหยัง
อุ้ยไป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 
ซื้อหยังได้ข่อยก้นจนสิล่มสิตาย
นั่นแหละ
เนื้อ
ยังสิว่าซื้อ
เอามามาผูกมาผูกมา
หู เนาะบ่นะฮู นี่เอามาถอกพี่
เออ เอาไปเบิดแล้ว
ให้ทุกคนเห็นน้ำแน่นี่
โอ้โห
นี่ทุกคนเบิ่ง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 
โคตรโพวัดจีหรอ
พูดว่าจิโร่
อ๋อ
ไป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 
ก้
เอาโทษเอามาแล้วจังทองลงอีกเนาะใส่ตัวนี้ให้มันแล้วกัน
ใช้ตัวนี้ก่อน
นแต่เช้าฮอดค่ำทุกคนได้ซ้ำนี่ จนมือดำจนมือด้าน
เพื่อสิคุดได้ตัวหนึ่งว่ะ
เออ ปานนั้นเจ้คำยังว่าซื้อเอาหือหน้าบ่อายจังดิ
นี่บ่
เนาะแล้วก็มีบ่าวน้ำเนาะสิมาใส่ขี้
ใส่ขี้จีหรอ
มีบ่าวน้องฮู้นำผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วย
บานาฮูผู้ช่วย
ผู้ช่วย มามาฮู้
คือว่า ท้าวอนเองเป็นผู้ขุด แต่บ่ได้ซอยดอกสิให้อัน ผู้บ่ขุดนะใส่ เนาะทุกคน อย่าลืมเนาะผู้ใดอันเข้ามาอย่าลืม กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ ตรงที่ ใต้คลิป YouTube เพิ่นกำลังเปิดช่องใหม่เนาะทุกคน
ยังอายยังอายกล้องอยู่อะ
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ ติดตามให้เพิ่นได้เด้อ ให้เพิ่นดังซะก่อนค่อยจังสิเกาะเพิ่น
บ่ทางดอกคันบ่ไปหาหมู่
มาเบิ่งพี่น้องขั้นตอนใส่ขี้จิหล่อเพิ่นว่า
เพราะว่าเฮาเสียวเกลือใส่น้ำเนาะมันจังขาวนะมันจังบ่ดำ
อันนี้สูตรเจ้คำเนาะ แบบว่า
มันสูตรผู้อื่นแต่คนอื่นเขาเอาน้ำเปล่าซื่อ
อัน ขี้จิหล่อนี่มันจะมีสองขี้ เนาะทุกคน จิหล่อนี่มันจะมีสองประเภทประเภทผู้แล้วก็ประเภทเมีย
ๆไปนี่
และในการใส่ขี้ของจิหล่อนี่สิ มีสองขี้สองไซส์ บ่คือขี้งัวขี้ควายบ่คือขี้คนได้เนาะทุกคน
ก้นกับคอ
มีขี้คอ
มัน
แล้วก็ขี้ตูดเขาเอิ้น
นี่คือใส่แล้ว
ใส่แล้วก็ปิดปีก
เอาใส่ละ
เออลืม
อันนี้
เป็นยิ่งแน่แหละ
นี่เนาะทุกคน
ผู้ติดตาม บ่ฮอด
สิให้ทุกคนเบิ่งว่า
10 กว่าคนยอดเขาเบิ่งมัน200-300 แล้ว
มันหน่อยมันหลายส่ำใด
อาจารย์วันนี้
อันนี้คือจิหล่อ ได้900โตเนาะทุกคน ถาวรน่ะฝีมือล้วนๆ
ชีมือ
ฝีมือล้วนๆขุดมือเดียวได้900โต
ฝีมือหรือ
ทุกคนเชื่อบ่
ก็คือว่าโอ้หลาย
ถ้าบ่เสื้อมาคูดน้ำเดียวเด้อ
เออคันบ่เชื่อแล้ว
ไปคุดห้วยแดงไปคุดห้วยแดงพี่น้อง
คันบ่เชื่อแล้ว เม่นมาบอกเลยเม่นมาบอกว่า ในอันใต้ YouTube ว่าเชื่อหรือบ่เชื่อ นี่ อันนี้เขาเอิ้นกะละมังเนาะ
นี่กระถัง
บ่อยากเว้าเลยบ่อยากเว้าเลยค่อยบ่อยากเว้าเลยค่อยบ่อยากเว้าเลยมีแต่จีหลอ
ถังเข้าอะ มีแต่ตัวใหญ่
เหม็นเว้ย
เน้นไหมพี่น้อง
นี่ก็เบ้านะฮู้เนาะทุกคน หน้าขาวใสเดียวนี่ปิ๊งรูปหล่ออีกเด้
สบายดีเบิ่งกันนะ
ๆสบายดีพี่น้อง
เออสบายดีกล้องซ่องอ่ะนี่ว่ากัน เห็นว่าเป็นคนดังกันดิ
เว้าอันภาษาอันนั้นแหน่ภาษาบ้านเจ้าแหน่อะเต้ย
ภาษาบ้านไหน เดี๋ยวจังไปบ้านนี้น้อย
จะไป มั่นเลยพี่น้อง
อาเก้ย
นี่ก็ภาพบรรยากาศสีแรงๆเนาะทุกคน แต่ว่าท้าวอนเป็นมือกล้อง
บ้านใส่ทุกคน
คนกับสีลิ่นๆได้น้อยหนึ่ง
ทำหน้าที่เป็นมือกล้องให้เจ้คำเพิ่น เจ้าของช่องก็บ่เห็นเว้าแนวใดวะ
จักสิว่าอะไรมันเว้าบ่เป็นมันเว้าบ่เก่งจังว่าคันออกกล้อง จักอายจักสิเฮ็ดรอดหรือบ่รอด
ไปเรื่อยๆ
ใช่ยังถ่ายบ่เป็น เป็นอะไรคือเขา
เป็นแฮงเสียแฮงใจให้เพิ่นได้เด้อทุกคน
คันอัน แบบว่าคันแบบเข้ากล้องแล้วจักเป็นจังได๋อายก็ได้กระดอก
ใจเพิ่นน่ะสู้ แต่ว่าร่างกายเพิ่นอยากถอย ย้อนความอายเพิ่นว่า เอาเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้เพิ่นแน่ตอนนี้เพิ่นกำลังได้จักคนวะ
12 คน
13 คน
13แล้วบะ
ยัง13
แต่กระตันใน
13เนาะผู้ติดตาม
4 มือแล้วบะ
เออ
วันนี้วันที่3-4 มือ
วันที่5เขาลงทุน
เพิ่นก็สิถ่ายแบบวิถีชีวิตประจำวันเนาะ ไปหาเห็ดหาหอนไปหาขุดจิหลอกจิหลอหาหน่อไม้ยานาง
เฮ็ดกับข้าวแล้ว
เนาะ
เฮ็ดกับของกับข้าวไปเสร็จแล้วของแม่บ้านเนี่ยเนาะ
พี่น้องเจ้คำเพิ่นเฮ็ดอิหยังอันนี้นะ
แกงเห็ดปวกแกงเห็ดปวกพี่น้อง
แกงเห็ดปวกพี่น้อง
แกงใส่ข้าวเบื่อมันจังแซ่บโอ้ยน้ำมันจากลายเนี่ยเดี๋ยวมา
จนบ่เห็นตักขึ้นมามึงดู นี่แกงเห็ดปวกเฮาไปหานั่นแหละไปหากับบ่ได้ใกล้บ่ได้ไกลดอกพี่น้องเอ้ยหน้าโรงงาน
โรงงานเยอะแยะไปบักพวกมาไก่
ผักเผือกฮุบลงไปพี่น้อง
ยัง
ผักอีตูโอ้ยผักนางตู
หนุ่มหล่อ
ปลาแดกมันก็จะกินอ่ะ
ทางนี้ใส่ขีดจิรออยู่พี่น้อง
ใส่แต่ตะเวนยังบ่แล้วไป
ใส่ตั้งแต่เว้นพี่น้องเออยังบ่แล้วกิโล1,270ตัว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขอเข้ากล่าวว่าสบายดี